ข้าพเจ้า ขอไหว้พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด หาบุคคลเปรียบปานมิได้ ผู้เสด็จขึ้นสู่สาครคือเนยธรรม ผู้ข้ามสาครคือสงสารได้แล้ว ด้วยเสียงกล่าว ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรมอันยอดเยี่ยม สงบละเอียดอันลึกซึ้ง เห็นได้ยากแสนยาก อันกระทำภพน้อยและภพใหญ่ให้บริสุทธิ์ ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบูชาแล้วด้วยเสียงเกล้า ขอไหว้พระสงฆ์ผู้ปราศจากทุกข์ ไม่มีเครื่องข้องคือกิเลส ผู้เป็นทักขิเนยบุคคลผู้สูงสุด มีอินทรีย์สงบ ปราศจากอาสวะด้วยเสียงเกล้า ด้วยการกล่าวนอบน้อมพระรัตนตรัย อันวิเศษซึ่งข้าพเจ้าได้ตั้งใจกระทำโดยพิเศษนี้ จงบังเกิดซึ่งกุศลและอานิสงส์อันงดงาม แก่ผู้ข้าและผู้ร่วมกระทำในพิธีกรรมนี้เทอญ ข้าพเจ้าจะแสดงอรรถะและพรรณนา ซึ่งแสดงข้อแนะนำอันพิเศษ หนึ่ง เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่มากกว่าการกล่าวพรรณนา ที่นอกเหนือจากพระพุทธเจ้านั้นไม่มีเลย สอง เรื่องราวที่ว่าด้วยปัญญาอันเฉียบแหลม อันยิ่งใหญ่ไปกว่าธรรมะที่วิเศษ เหนือไปกว่าพระธรรมคำสอน แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั้นไม่มีเลย สาม เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าการประพฤติตนปฏิบัติตามธรรมและวินัย อันประพฤติตามจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าเรื่องราวนี้นั้นไม่มีเลย รัตนะใดๆบนพื้นปฐพี และคำกล่าวใดที่งดงาม หรือสถานะใดที่เรียกว่าประณีตที่สุดแล้วในโลกนี้ เมื่อเปรียบด้วยพุทธรัตนะนี้หาได้มีไม่ ที่จะเปรียบปานได้ อันข้าพระพุทธเจ้าได้กล่าวมานี้ ขอความสวัสดีจงบังเกิดมี ขอทวยเทพเจ้าทุกเหล่าทุกแว่นแคว้นน้อยใหญ่ ที่อาศัยในอาณาประเทศ และสวรรค์ทุกภพภูมิอันประณีต ดินแดนลึกลับในที่ต่างๆกัน อันปรากฏพระนามในทวยเทพที่ปรากฏในมหาสมัยสูตร และสวงสวรรค์ที่ปรากฏในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ทวยเทพที่มีเดชมาก ผู้มีสัมมาทิฏฐิเห็นความถูกต้อง ขอเชิญเถิด อันข้าพระบาทประกอบด้วย เหล่าพระเถรานุเถระน้อยใหญ่ และผู้ประพฤติพรหมจรรย์เนกขัมมะ และประชาชนผู้ร่วมการกระทำพิธีในการสวดต้อนรับปีใหม่นี้ และในการสาธยายมนต์แห่งพระพุทธเจ้า ผู้เป็นจอมุนีแห่งมนุษย์และทวยเทพทุกองค์ขอเชิญทวยเทพเจ้าขอเชิญเถิดมายังสโมสรประชุมณมณฑลพิธีแห่งนี้ร่วมสาธุการและอนุโมทนากุศลจิตเจตนาอันข้าพระบาททั้งหลายนำโดยพระครูโสพลธรรมรังสีอธิบดีแห่งวัดป่าโยธาประสิทธิ์นี้และผู้มีจิตสร้างสรรค์เจตนาอันบริสุทธิ์ที่นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอเชิญเถิดเหล่าทวยเทพผู้มีสัมมาทิฏฐิขอเชิญเถิดเหล่าทวยเทพผู้รักษาพระศาสนานี้ขอเชิญเถิดเหล่าทวยเทพทุกจักรวาลน้อยใหญ่ขอเชิญมายังสโมสรแห่งนี้พร้อมกันเถิด ขอทุกท่านจงกล่าวตามข้าพเจ้า พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโพควโห ติโลกนาถัง อภิปูชยามิ ข้าพเจ้า จัดบูชา ด้วยเครื่องสักการะ ของข้าบาทนี้ แด่พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ขอ อำนาจ แห่งพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ และพลังสมาธิ ของพระพุทธเจ้า และเหล่าพระสาวก ที่เข้าสู่ นิโรธสมาบัติ และสมาธิชั้นอื่นๆอันเป็นโลกุตระ และโลกิยะ แม้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้ได้ซึ่ง ธรรมอันสูงสุด ขอจงแผ่บารมี และคุณธรรมอันวิเศษนั้น มาคุ้มครอง รักษา ข้าพระพุทธเจ้า ให้อยู่รอดปลอดภัย มีความสุขความเจริญ ในปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ หากข้าพเจ้าเคยกระทำกรรมไม่ดีด้วยกาย วาจา และด้วยใจ ทั้งเจตนาและไม่เจตนา ข้าพเจ้าทั้งหลายสำนึก และขอท่านทั้งหลาย ได้โปรดอโหสิกรรมอภัยโทษอภัยทานแก่ข้าพเจ้า ด้วยเทอญ ข้าพเจ้า จะเป่าร้องอัญเชิญทวยเทพที่ปรากฏในสวงสวรรค์ชั้นต่างๆมายังสโมสรพื้นพิภพโลกมายังดินแดนแห่งวัดป่าโยธาประสิทธิ์แห่งนี้เทวาอาราธนานังณวิหาระ โยธาประสิทธังเทวนะจตุมหาราชิกาเอหิเอหิวันทนังพุทธานุภาเวนะเทวาอาราธนานังณวิหาระโยธาประสิทธังเทวนะดาวดึงสาเอหิเอหิวันทนังพุทธานุภาเวนะเทววันทนานังณวิหาระโยธาประสิทธังเทวนะยามาเอหิเอหิวันทนังพุทธานุภาเวนะเทวอาราธนานังณวิหาระโยธาประสิทธังเทวนะดุสิตาเอหิเอหิวันทนังพุทธานุภาเวนะเทวอาราธนานังณวิหาระโยธาประสิทธังเทวนะนิมมานารดีเอหิเอหิวันทนังพุทธานุภาเวนะเทวาอาราธนานังณวิหาระโยธาประสิทธังเทวปริมิตาสาวัตตีเอหิเอหิวันทนังพุทธานุภาเวนะ ขอท่านทั้งหลายกล่าวตามข้าพเจ้าอิระชา เสียงไม่ดังเลยอิระชา เสียงไม่ดังเลยอิระชา ชิตระสา จะโตหัง นะโมพุทธายะ ข้าพเจ้า ขอบูชาด้วยเครื่องสักการะ อันข้าบาทถวายไว้แล้วในพระพุทธศาสนานี้ โอมพระศรีมหาฤกษ์เบิกพระศรีมหาชัยไหว้พระรัตนา นกดิดาชุเนตรีกราบมุนีคุณาจารย์เบิกวิมานแดนสวงเบิกเหล่าปวงเทพเทวันเบิกสวรรค์อิสวราชเบิกพระมาสธาดาเบิกมหาสมุทรไทยเบิกไปกฤษณะนารยะส่องแสงชัยสักริน องค์อินเหมราชเลิงอาจเอราวัณแสงสายโฉดช่วงดวงมหาจินดา เมฆลารอรัตรมสูนสัตว์ขวางเปรียงเปรียงตรีโลกพังพินองค์นาคินเยี่ยงไกลครุสุบัญญายชิมพลีเหล่า ฤาษีคนทันเทพเทวันแปดทิศทิศพระเมธรณีสีพระเมโพศพนบพระเมคงคาจอมผู้พาปู่เจ้าสมิงพรายเรื่องรายประสือเมืองเรื่องนรงค์พระทรงเมืองมาเรื่องฤทธิ์พระสยามเทวาธิราชลุประกาศเป่าร้องแสซองสาธุการสมุทานประชุมกันเบิกพระควันพระบายสี จบสิบสี่พุ่มเรียงพเนียงงามหยดย้อย กลีบอ้อยชอยหลากสีดังมาลีบุตรสบงเพ่งพิษองค์กันภูมิคุมเกาะกลายรายบิน เทพยนต์ยินท่อทัดจัดประหนึ่งพระจุลาศาสดามณีสีเจดีช่อชัน จรดชั้นพรหมาดดาวตระการห้อยย้อยโพทองน้อยต้องลมหน้าพึ่งชมพริ้วพริ้วริ้วริ้วและระรื่น ช่ำช่ำชื่นดวงมาดนอพบพานเรือมีเหล่าสกุณีน้อยน้อยกระจอยรอยเรื่องรมพึ่งพิษชมเรื่องนิด กระจิตริดล่อชนคอกุศลบารมีแต่งบายสีวันทาองค์ศาสดาบรมเมตโลกเชตวีระวงศ์พุทธพงศ์วีรชาติพเนนาพงาลำทาตรีด้วยกุศลทานนี้หลังวาริอุทกะธาราอ้างพยานธรณินมานมวยสิ้นชีวันสู่สวรรค์นิคาไลพันลีไกลภูมิอบายลุฝั่งลายชลทีพระนามนี้มีสีนฤพานนั้นแลเด